ต้องขอร่วมแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ของแอฟทักษอรอีกครั้งครับ ที่ได้เสียชีวิตเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ด้วยสาเหตุจากโรคมะเร็งครับ ซึ่งวันที่ สองถึงหก ตุลาคมที่ผ่านมานั้น มีการจัดพิธีสวดพระอภิธรรม และในวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนั้น เป็นพิธีฌาปนกิจนั่นเอง ซึ่งเหล่าคนบันเทิง ครอบครัว และคนใกล้ชิดนั้น ต่างเดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ท่ามกลางบรรยากาศความเศร้าโศกเสียใจ ซึ่งในวันดังกล่าวนั้นอย่างเช่นเคย ทางด้านของชานนท์นนกุล ทิมพิธา และอีกหลายๆท่านที่ต่างเดินทางมาร่วมส่งวิญญาณของคุณพ่อ โดยแอฟทักษอรนั้นนะครับ ได้กล่าวข้อความจากใจระลึกถึงคุณพ่อ บอกว่า คุณพ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุด เราสนิทกันมาก มากที่สุด เท่าที่พ่อกับลูกสาวจะสนิทกันได้ พ่อเป็นที่พึ่งทางกายและใจให้ลูกเสมอ พ่อเป็นคนเดียวในโลกที่แอฟอุ่นใจได้ว่าติดต่อได้ตลอดเวลา เพราะสำหรับพ่อลูกสำคัญกว่าสิ่งใดเสมอ แอฟจะฝึกตามทุกคำสอน ทุกหนังสือที่พ่อให้อ่าน โดยเฉพาะหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบ ตอนเด็กๆ พ่ออ่านให้แอฟฟัง พอโตขึ้น แอฟกลับได้อ่านให้พ่อฟังเหมือนตอนที่พ่อป่วย แต่พ่อก็ยิ้มทุกครั้ง แม้พ่อจะเจ็บป่วย พ่อยิ้มให้ลูกทุกครั้งที่ลูกอ่านให้ฟังอย่างตั้งใจ แอฟจะไม่ลืมความรักความผูกพัน และกอดหอมของพ่อค่ะ และช่วงเวลาแห่งความสุขของเรา แอฟขอกราบพ่อด้วยหัวใจ พ่อจะอยู่ในใจของลูกตลอดไปค่ะ